มาครับส่งงานกันอีกหนึ่งคันสำหรับวันนี้จอ Android Vigo นะครับ
ดูลักษณะของฟิวส์นะฮะมีปรับแสงสักนิดนึงครับ
เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว สี่หกสี่นะครับพร้อมกล้องถอยนะครับ
โอเคนะครับงานในห้องเครื่องเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดูฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบบ้างนะครับ
เข้าเกียร์ถอยภาพกล้องถอยตัดแล้วนะครับ แบบนี้
ในส่วนของระบบนะครับก็จะมี Head Unit ที่เป็น Android
อ่าเรียบร้อยเลยนะครับกล้องถอยมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะฮะ
สำหรับของลูกค้า
เปิดก็ระบบสั่งเสียงฮะ มาดูนะครับ เดี๋ยวฝากดูสักหนึ่งคลิปฮะ ในช่องแต่งรถของน้านะครับแบบนี้ฮะ
บ้างนะครับ ตัวนี้ติดตั้งชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
นี่ฮะ
ในเซ็ตนะครับ แถมนี่ครับ ตัว switching นะครับตัวนี้ฮะ
สวยงามกันแบบนี้เลยนะฮะตรงรุ่นระบบเสียบปลั๊กนะครับ
แถม switching ให้ไปใช้งานด้วยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับเป็น Amaron นะครับซี
ในขณะที่เล่นอยู่เข้าเกียร์ถอยเป็นไงครับ
ซี เอ สูงๆนะครับเหมาะกับรถ
ภาพหายแต่เสียงไม่หายนะครับ
พลังเสียงนะครับ
วิดีโอยังคงเล่นอยู่นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ
ดูงานเข้าสายนะครับ
Monster สี่หกสี่นะครับครบชุดแบบนี้ฮะ
อันนี้งานกระบอกฟิวโชว์ด้วยนะฮะ
หน้าจอ home เป็นแบบไหนมาดูกันหน่อยนะครับ
เป็นงานโชว์กระบอกฟิวนะฮะพร้อมกับ
หน้าจอ home เป็นแบบนี้เล่นได้สองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอนะครับ นี่ฮะ Android Auto Apple CarPlay Map Play Store เล่นได้ครบแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะส่งงานแล้วนะครับ ใครสนใจก็ walk in หน้าร้านครับ มีบริการทุกรุ่นฮะ